สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องแนะนำหูฟังจาก Neolution แบรนด์ของไทยกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังที่ชื่อว่า Neolution Silencer นะฮะ หูฟังที่ใช้เชื่อมต่อได้หลากหลายอุปกรณ์มาก ไม่ว่าจะเป็น พี ซี ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือแม้แต่อุปกรณ์เกมคอนโซลต่างๆ ก็ทำได้ โดยเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับมาพร้อมกับหัวแปลงให้ถึง สาม แบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวแปลงที่มี sound card ต่อกับ พี ซี หัวแปลงที่เป็นตัว Type C สำหรับต่อเข้ากับ mobile อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ รวมไปถึงอีกหนึ่งหัวนะครับ ซึ่งเป็นหัวแจ็คแยกเป็นสาย Y นะครับ เรียกว่าครบถ้วนครบครันทีเดียวนะฮะ โดยตัวหน้ากล่องของตัวหูฟังนะครับ ก็จะมาในดีไซน์แบบดำๆแบบนี้นะฮะ ตัดด้วยสีส้มๆตามสไตล์ของแบรนด์เขาเนาะ ตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ Silencer Gaming Headset นะครับ support ได้หลากหลายอุปกรณ์ตามที่ ADBIG แจ้งไปเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวสายแถมมาให้ถึง สาม แบบด้วยกันนะครับ มีระบบตัดเสียงรบกวนด้วยนี่ Active Noise Cancellation นะครับ แบรนด์ Neolution eSport นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวสเปคของตัวหูฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น driver ของหูฟังขนาด ห้าสิบสามมิลลิเมตรใหญ่พิเศษเลยนะ ปกติแล้ว driver หูฟังเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ มิลตัวนี้ใหญ่เวอร์เลย มาพร้อมกับวัสดุนะครับที่ครอบหูเนี่ยจะเป็นแบบฟองน้ำสัมผัสนุ่ม แต่เดี๋ยวเรามาลองสัมผัสดูกันว่าจะนุ่มจริงหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ มีในส่วนของไมโครโฟนในตัวสำหรับเวลากรณีที่เราเอาไปใช้คุยโทรศัพท์ต่างๆนะครับแล้วก็ให้เสียงเบสแน่นๆ พร้อมระบบจำลองเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง Surround อีกด้วย ราคาของหูฟังตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปแกะกล่องกันเรามาดูด้านหลังกันอีกนิดนะครับ ด้านหลังของตัวหูฟังเองก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ระบุเพิ่มเอาไว้อีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว sound card ที่มี ดี เอ ซี ในตัวนะครับ มีการปรับเพิ่มลดเสียงได้ง่ายๆเลยนะครับ รับโทรศัพท์ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่แถมมามี สาม อย่างด้วยกัน ทั้งตัว sound card ทั้งตัวสายแปลง แล้วก็ตัวหัว Type C นะครับ โอ้เยอะทีเดียวนะครับ ด้านล่างก็จะมี Impedance นะครับ ระบุเอาไว้อยู่ที่ หกสิบสี่ โอห์ม Sensitive นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบลนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ยุบยับระบุเอาไว้เพียบเลย ในส่วนของไมค์นะครับ จะเป็นไมค์แบบ Omnidirectional นะครับ ที่สามารถ detachable หรือถอดได้นะครับ เรามาแกะดูกันดีกว่า ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะฮะ เริ่มกันเลยฮะ ทะลวงทะลวง แกะมาราคาก็ค่อนข้างที่จะปรับสูงขึ้นมาจากของ Neolution อื่นๆนะ เพราะว่าราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าดูจากฟีเจอร์ต่างๆแล้วเนี่ย อุ้ย หูฟังหายไปไหน อ๋อ อยู่อีกด้านหนึ่ง แต่ถ้าดูจากฟีเจอร์ของแถมต่างๆที่ให้มาแล้วก็น่าจะคุ้มค่าอยู่นะ เพราะให้มาเยอะมาก นี่ หัวนะครับที่เป็นหัวต่อ Type C นะครับ มี DAC ในตัว อันนี้เนี่ยเป็นสายนะครับ สายหรือ sound card นะ เดี๋ยวดูก่อน แกะเลยแล้วกัน โอ้ sound card ดูดีนะครับ เป็นตัว sound card มานะครับ เป็นตัว DAC มานะครับสำหรับตัวสมาร์ทโฟนนะตัวนี้ นี่มี DAC มาด้วย เป็นหางหนูนะฮะ มาแบบนี้ นี่ sound card แล้วก็ตัวแปลงน่าจะอยู่ข้างในนะครับ มีไมโครโฟนมาแบบนี้ด้วย โอ้ไมโครโฟน ไมโครโฟน ของเยอะทีเดียวนะครับ ภายในแพ็กเกจ พร้อมกันนั้น มีคู่มือนะครับมาให้หนึ่งเล่ม นี่คือตัวคู่มือเขา ก็จะมีในส่วนของตัว คิว อาร์ นะครับ เป็นรีวิวสินค้า สอง นาที มีตัวหูฟังนะครับ แบบนี้มานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่แถมมาให้เช็คก่อนนะฮะ มาอย่างครบครันเลยนะครับ นี่คือเป็นเหมือนใบคู่มือฉบับย่อมานะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวหูฟัง ซึ่ง ไอ้เจ้า อ๋อ ไอ้เจ้าสายแปลงที่เป็นสาย Y เนี่ย มันจะพันมากับตัว sound card โอเค ครบ อันนี้เป็นตัวถุงนะครับ ถุงสำหรับใส่หูฟังเวลาพกพาไปนอกสถานที่ใส่กระเป๋าไปอะไรไปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปดูอุปกรณ์อื่นๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวหูฟังกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวหูฟังหน้าตาก็จะมาในสไตล์แบบนี้เลยนะครับ ถ้าดูด้านบนเนี่ย อารมณ์คล้ายๆกับ Corsair เหมือนกันนะ พวก เอช เอส Series นะครับ แต่ข้างๆก็จะไปละไม้คล้ายๆมีกลิ่นกลิ่นกลิ่นอายของพวก HyperX อะไรอย่างนี้มานะครับ โดยภาพรวมดีไซน์ก็ดูค่อนข้างเรียบเรียบหรูๆ รอบนี้ไม่ได้ทำแบบไฟ อาร์ จี บี มาแล้ว เพราะผมเข้าใจว่าเขาน่าจะเน้นไปในกลุ่มของผู้ใช้งานที่พกพาด้วย เล่นเกมมือถือด้วย อาร์ โอ วี อะไรต่างๆแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็น งานอาจจะมีไม่เนี้ยบบ้างนะครับ อย่างข้างบนตัวนี้งานไม่เนี้ยบบางจุดนะฮะ อย่างฟองน้ำก็แพ็กเกจมาก็จะเป็นแบนหน่อยแบบนี้นะครับ บีบี้หน่อยตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างตัวหูฟังเองเนี่ย ผมว่ามันอาจจะคลายได้นะฮะ แต่มันก็ถูกกดมาในแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะครับ มันอาจจะดูไม่เนี้ยบเท่าไหร่ อันนี้อาจจะต้องไปแก้ไขเพิ่มเติมกันในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเองสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับ นี่ตามสรีระของผู้ใช้นะครับ โครงสร้างแข็งแกร่งนะครับ เป็นตัวโลหะนะฮะ อลูมิเนียมแข็งแรงทนทานนะฮะ นี่ไม่หักนะ บิดเบิดอะไรต่างๆ สบายนะครับ ข้างบนนะครับ มีการบุฟองน้ำมานุ่มจริงนะครับ สังเกตดูสิ นุ่มนะ นุ่มๆอ่ะ น่ากินมาก น่าหม่ำมากนะครับ เป็น Memory Foam ฟองน้ำแบบ Memory Foam อยู่ด้านใน หนังสีดำนะครับ ตรงนี้ใส่น่าจะสบายอย่างแน่นอนนะครับ ตัวหูฟังเองก็บุตัวฟองน้ำมาเหมือนกันนะครับ ไซส์ค่อนข้างที่จะหนานะครับ แล้ว feeling ในการสัมผัสก็แน่นอน หนานุ่มเลยนะครับอย่างกับพิซซ่าเลย แต่มันนุ่มกว่าพิซซ่าอีกมั้งเนี่ยนะฮะ ถือว่านุ่มทีเดียวนะ แล้วก็ตัว driver จะอยู่ด้านในเป็น driver ขนาด ห้ ห้าสิบสามมิลลิเมตรนะครับ ตัวหูฟังเอง ไม่ได้มีตัว controller อะไรเลยนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาไม่มี ไม่มี controller อะไรเลย ส่วนไมโครโฟนที่เขาบอกว่า integrate มาก็คือน่าจะเป็นไมโครโฟนตัวนี้นะครับ เป็นก้านไมโครโฟนตัวนี้นะ ดังนั้นเวลาเราพกออกไปนอกสถานที่ แล้วเราอยากจะคุยโทรศัพท์นะครับ เราต้องเสียบไมค์ตัวนี้ก่อน ทีแรกผมเข้าใจว่าจะมีไมค์ฝังในตัวหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่มีรูรับเสียงนะ ดังนั้นเวลาจะใช้งานก็ต้องเสียบไมค์ตัวนี้ไปด้วย มันก็จะดูจริงจังมากเลยนะ สมมติไปนั่งคุยบนรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็เสียบตัวนี้ไปเนี่ย เหมือน call center เลยนะครับ นี่เสียบไมค์แบบนี้ ชึบ อ่า นี่คือตัวไมโครโฟน นะครับ ที่มีมาให้ หูฟังผมว่า ดีไซน์ถ้าเสียบไมค์เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานในบ้านมากกว่า แต่ถ้าถอดหูฟังเอาไปใช้งานบนรถไฟฟ้าบนเรือด่วน บนรถเมล์การนั่งแท็กซี่ต่างๆ ผมว่าได้อยู่นะครับ วัสดุก็ถือว่าโอเคนะผมชอบนะครับ ในเรื่องของความนุ่มแล้วก็ความใส่สบาย อันนี้ถือว่าดีทีเดียวนะครับ ข้างซ้ายและข้างขวามีระบุไว้ไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ ไม่มีระบุข้างซ้ายและข้างขวาเอาไว้แต่ที่แน่ๆสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ดูที่ตัวหูฟังเอาก็แล้วกันนะครับ ก้านหูฟังยื่นไปทางไหน อันนั้นแหละจะเป็นหลักนะครับ แบบนี้ เสียบเข้าไปแบบนี้ ชึบ นี่ครับ ใส่ไมค์กันตรงนี้นะครับ เข้ากับตัวหูฟังได้เลยนะฮะ เรื่องของวัสดุรอบๆ ก็จะมีโลโก้ Neolution eSport นะครับ อยู่บริเวณด้านซ้ายและด้านขวา วัสดุนะครับ เรื่องของสีเรื่องอะไรก็จะเป็นสีดำนะครับ ดำ ดำด้านนะฮะ สวยงามนะครับ ทั้งสองด้านเลยแบบนี้ ไม่ได้มี controller อะไรอยู่บนตัวหูฟังนะ อันนี้เช็คหลายรอบเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆที่มีมาให้ อันนี้เป็นตัว อ่า ตัวสายแปลงนะครับ สาย วาย เอาไว้ ต่อกับเครื่อง พี ซี โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่าน sound card นะครับ ตรงนี้ต่อเข้าพวก Sound on Board หรือ sound card แยกตัวอื่นๆได้ อันนี้อย่างที่แจ้งไปก็คือสำหรับต่อสมาร์ทโฟน แล้วก็ตัว sound card นะครับ ตัวนี้จะเป็น sound card เจ็ดจุดหนึ่ง Surround นะครับ ทำได้อยู่ด้วยกัน สี่ อย่างนะครับ ก็คือปรับเสียงนะครับ volume ขึ้น volume ลงนะครับ mute เสียง mute ไมค์แล้วก็ mute ในส่วนของตัวหูฟังนะครับ ตัวสายค่อนข้างที่จะยาวและเป็นสายที่ค่อนข้างหนาพิเศษเลยนะครับ ตามสไตล์ Neolution เขานะฮะ สายถือว่าแข็งแรงทนทานดีเป็นสายถักมานะครับ เช่นเดียวกับสายของตัวหูฟังเองก็หนาหนาพิเศษนะครับ ต้องบอกว่าหนาพิเศษเลย เสียบใช้งานก็แค่นี้เองนะครับ เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยในทันทีนะฮะ นี่คือในเรื่องของลักษณะการออกแบบ อ่ะ เดี๋ยวเราลองสวมดูกันดีกว่า ว่าเป็นอย่างไร นี่ฮะ สวมไปเรียบร้อย สบาย ใส่สบายเลย นะครับ แล้วด้วย character ของตัวฟองน้ำนะฮะที่เขาใส่มาให้เนี่ย ฟองน้ำมันจะเป็นฟองน้ำที่หุ้มหนังมา เป็นหนังเรียกว่าหนังสังเคราะห์ก็แล้วกันนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้เสียบใช้งานนะเนี่ย ก็ตัดเสียงรอบข้างออกไปได้พอสมควรแล้วนะครับ คือดีทีเดียวนะครับ แล้วดูสิ อ้ากว้างมากนะครับ ใส่สบายเลยนะฮะใส่สบายเพราะน้ำหนักของตัวหูฟังไม่เยอะ แล้วก็เรื่องของวัสดุทำให้ใส่ได้ค่อนข้างสบายนะแต่เดี๋ยวเราไปลองดูในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์กัน แล้วก็เดี๋ยวไป test ไมค์กันดู ว่าในเรื่องของไมค์จะเป็นอย่างไร และเวลาใช้งานจะเป็นอย่างไร และเวลาเอาไปใช้งานฟังพงฟังเพลงเล่นเกมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ
อ่าตอนนี้ก็อยู่ในตัวซอฟต์แวร์นะครับของเจ้า Neolution Silencer นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็หลักๆจะปรับในส่วนของเสียง volume นะครับ เป็นเสียง volume ของตัวหูฟังเองนะครับ ความดังความเบาต่างๆนะครับ แล้วก็เสียงไมโครโฟนนะครับ เป็นเดซิเบลเนาะ เป็นตัว Mic Boost นะครับ ที่เราสามารถเพิ่มลดได้ อันนี้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวไมค์ อันนี้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเปิดมอนิเตอร์ได้ให้ได้ยินเสียงของตัวเองเวลาเราพูดใส่ไมค์นะครับ โดยภาพรวมก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น volume อยู่ตรงนี้ด้วยในภาพรวมนะครับ นี่คือตัวซอฟต์แวร์ของเจ้า Neolution Silencer จ้า
เฮ้ยสองคิวไปแล้ว Neolution Silencer ครับ เสียงแปลกใจอะเสียงดีจริง เสียงแบบลั่นๆเลย ผมดูหนัง Saving Private Ryan Beach Scene เบสแน่นมากนะครับ บึมบัมบึมบัมแล้วก็เรื่องของมิติของเสียงเนี่ยผมว่าใช้ได้นะครับ อย่างตอนขึ้นเรือนะฮะมันจะมีฉากแบบถือแก้วกินน้ำอะไรแบบนี้ตอนที่ไปดีเดย์นะ ได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งข้างในเสียงแก้วถือว่าชัดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกม Valorant ระบุทิศทางได้โอเค เรื่องการตัดเสียงรบกวนผมว่าใช้ได้นะครับ เรื่องหนังตรงนี้ช่วยได้เยอะมากในการตัดเสียงรบกวนนะครับ ภาพรวม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ผมถือว่าโอเคเลยนะสำหรับราคาสำหรับฟีเจอร์นะครับ โดดเด่นทีเดียวเนาะสำหรับเจ้า Neolution Silencer แต่อย่างที่แจ้งไปนั่นแหละครับ แต่มันก็ยังมีบางจุดนะครับที่ยังไม่สมบูรณ์แบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียวก็ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ พวกแพ็กเกจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องปรับปรุงกันหน่อยเนาะเพราะว่ามันกดตัวหูฟังทำให้ฟองน้ำมันยุบไปเช่นกันกับฟองน้ำในส่วนของไมค์นะครับ แต่ภาพรวมราคาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ sound card ที่ให้มาผมว่า work เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ sound card นะครับนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูกันนี่ตรงนี้ตรงนี้ อึ๊บนี่ฮะเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่คือเพิ่มลดเสียงอยู่นะอ่านี่อันนี้ถือว่าสะดวกมาก แล้วก็จะมีในเรื่องของการ mute เสียง mute ไมค์ต่างๆ สะดวกดีทีเดียว แล้วก็ไอตัว sound card ที่แถมมาให้รวมถึงตัวหางหนูนะครับ Type C ตัวนี้ work เลยนะครับ ใช้กับ mobile ได้ใช้กับ พี ซี ได้ ถ้า ปรับในเรื่องของแพ็กเกจให้มันดีขึ้นมาอีกนิดนึง ไม่ให้มันบุ๋มๆแบบนี้ได้ ผมว่าจะ perfect มาก ๆ เลยสำหรับเจ้า Neolution Silencer ไม่ต้องมี อาร์ จี บี ก็ได้นะครับ เอาแบบนี้แหละถือว่าสะดวกดีนะครับ ในส่วนของเสียงไมโครโฟนเพื่อนๆก็คงจะได้ยินกันแล้ว ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ก็คงเห็นกันไปแล้วนะครับ ภาพรวมผมว่า work นะสำหรับเจ้า Neolution ตัว Silencer ตัวนี้ Driver ห้าสิบสาม มิลเนี่ยถือว่าโดดเด่นทีเดียวครับสำหรับตัวนี้ผมชอบนะใส่สบายโคตรๆเลยแหละครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับหูฟัง Neolution Silencer ส่วนถ้าใครอยากจะซื้อนะครับ แนะนำว่าให้ไปลองดูก่อน เพราะว่าโอเคผมอาจจะชอบแต่คุณอาจจะชอบไม่เหมือนผมก็ได้ แต่โดยภาพรวมตัวนี้ตั้งแต่รีวิวหูฟังรีวิวอุปกรณ์ของ Neolution มาตัวนี้ผมชอบมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ